ก็ให้แล้วแต่ว่าเวลาอ่านไม่เป็นนั้นภาษาอังกฤษแล้วกัน
อื ม
คุณทองสุข
แป๊บเดียวนะ
เครื่องน้องมนต์มันมีปัญหาเครื่องนึงมันไลฟ์ไม่ได้มัน
เหรอ
ไอ้กล้องหลังมันใช้ไม่ได้
เหรอ อืม
อืมหลายก็ง่ายอย่างเดียว
แล้วทีเนี้ยอีกเครื่องนึงก็โหลดคลิปอยู่ก็เลยไม่ได้ไลฟ์
ป้าไทยบ้าน
เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ตอนกินก็ได้
มาเลย
มือหายล็อกหรือยัง
โหลดคลิปเสร็จเราขึ้นไลฟ์ตอนกินก็ได้
ยังค่ะ
อืม
ก็ถามมือหายล็อกหรือยัง ทำไมไม่หายทางนี้
ก็ไปเอากุญแจมาปลดล็อก
จะไปตัดทิ้งเลยนะคะสิ
อืม
เป็นอินิกุดเลย
ขอบคุณ FC ทั้ง300กว่าท่านนะคะเราไม่ได้อ่านก็ขออภัยด้วยนะคะถ้าอย่างไรก็ พูดคุยทักทายกันนะคะ ใครให้สติ๊กเกอร์แอดลอมเนาะเดี๋ยวนะคะแอดลอมดูก่อนนะคะ
คุณพีเอสอีกท่านหนึ่ง
FC บอกว่าแบ่งกับหนูคนละครึ่งแล้ว
คุณ PS I love
น่ะ
เออ
you ขอบคุณมากค่ะฮะ
พี่รอม FC บอกว่าแบ่งกับหนูคนละครึ่ง
โอ้โห
คุณจงกรมวันเหรอคะ
เดี๋ยวค่าสติกเกอร์เอารวมกันไปซื้อกุ้งนะพรุ่งนี้ทำแกงส้มนะ
คุณทองสุขสวัสดีค่ะ
เอาไว้
แกงส้มกุ้ง แล้วใส่อะไรบ้างลูกเสือ
แกงส้มชะอมไข่ทอด
มามา
ที่ตั้งกระทะไว้
แล้วก็ใส่กุ้ง
เหรอ
อืม
กุ้งซื้อเป็นตัวเนี่ยเหรอ
ง่ายๆ
<coughs> คุณเกรมสวัสดีค่ะ
อ่า
อะไรนะเสือว่าอะไรนะ
แกงส้มชะอมไข่ทอดแล้วก็ใส่กุ้งลงไป
บ้านพี่จะเรียกแกงส้มชะอมทอด
นั่นแหละ
ก็คือทอดชะอมไข่แล้วก็ทำน้ำแกงส้มให้น้ำแกงส้มใช่ไหม
ทอดชะอมแล้วก็เอาไปลงแกงส้มบ่
อืม
อืม
แล้วก็มีกุ้งใส่ลงไปก็จะดูน่ารับ
อืม
อื
ประทาน
อืม
ม
อืม
บางบ้านเขาก็เรียกแป๊ะซะด้วยนะ บางบ้านเขาก็เรียกแป๊ะซะ
แปะซะบอก
อืม
แป๊ะซะมันอีกแบบหนึ่งไหม
อืมนั่นแหละ
หรือก็เหมือนกัน
แปะซะต้องใส่ปลาบอก
ปลานี่ก็ใส่เหมือนกัน
แปะซะก็เป็นพวกปลาช่อนทอด
นั่นแหละ
อืม
เออ มีพริกไทยป่นไหม
นี่
ไม่มีค่ะ
เอาไม่มีเหรอ
ไม่เป็นไรพี่เกียจเดินไปเอา
อืม
ค
อร่อยไหมล่ะต้องบอกว่าอร่อยนะ
รัวอีสานไม่มีแต่ครัวคนไทยมีแต่ป้าที่บ้านยังไม่มีอะไรเลย มีแต่กาน้ำกับเตาแก๊สอันเดียว
น้ำลายไหลพรากพรากแล้วสารเสือมะละกอ
คุณสักกรินสวัสดีค่ะ
ไม่ได้กินหลายวันแล้วนะเนี่ยตำมะละกอเนี่ย
คุณ สนธยา
เหรอ
กินแต่ตำถั่ว
กินกันหลายๆคนน่าอร่อยดีเนาะ
กินแต่ตำถั่วหน้าเป็นถั่วอยู่แล้ว
ป้าไทยบ้านจ้า น่าสนุกค่ะป้าไทยบ้านทำอาหารกินร่วมกัน
ปัจจุบันก็สลับมาอ่านให้เสือหน่อยนะ โดดไปโดดมาน่ะ
ไปบ้านบอกลำพังตัวเองจะเอาไม่ทอด
ใช่ป้าไทยบ้านกับภาษาอังกฤษลูกเดียวนะ
ก็คุณภาษาอังกฤษไง
ไปก็คุณภาษาอังกฤษเด้อ
โอ้สวัสดีนะคุณ400ท่านทุกคนเลยน้องเสือ
อืม ขอบคุณครับ
คุณ คุณอะไรสมสวยเหรอคะสวัสดีค่ะเสือรู้จักไหม
รู้จักคุณสมศรี
ปากใต้
โอ้ย
แม่ดามีน้ำทำกับข้าวหน่อยไหม
แกงส้ม
ฮะ
น้ำทำกับข้าว
แกงส้มค่ะเป็นชะอม
นี่ไงคะ
ก็คือแปะสะเว้ยอะไรเห็นไหม
แต่ว่ามันไม่มีจอกแล้ว ค่อยผัดไม่ได้
แกงชะอมก็คือแปะสะนะคะเสือ
ถ้าผัดไม่ได้ถือจอกมาเนาะ
อืม
เห็นไหม
เอาในนี้ดีกว่า
ตักใส่แก้ว
คล้ายๆต้มยำค่ะแค่เพียง เพิ่ม พริกทอด
นะ
ไปมีพริกทอดด้วยเหรอ
เอาใส่นี่เนาะใส่นี่เนาะ
ยังไม่ เอาหน่อยเดียว
ไหนหนูล้างออกเออใส่ตรงไหนไว้ก่อน
สวัสดีค่ะคุณย่าชีสวัสดีนะคะ
จะได้เทให้
อันนี้คุณอะไรเนาะ
สะอาด
ป้าท้ายบ้านก็ยกมา
ปั้นเขาตาด้วย หนักพันผู
กลัวมาอยู่กับเขานี่เลยจะได้อบอุ่น
อุ้ยมากอกได้น้ำมัน
กินกันค่ะก็ไปซื้อมาแล้วนะคะนี่ก็ซื้อมาแล้วก็ครัว
โอ้ยดกเป็นดก
มากอกได้น้ำดกเป็นดก
นี่ซื้อเตาแก๊ส
ดกเป็นดก
ทีเนี้ย
ซื้อถ้วยชามมาแล้วนะคะจริง
ต้นอันนี้ต้นดอกปีบหรือต้นอะไรนะ
ซื้อมาแล้วมาอยู่ที่ครัวเดียวกัน
ต้นอะไรนะ
ดอกจำปี
เลยนะคะกับดาด้าเสือสามสหายเท่าไง
เออโตวันโตคืนเลยเนี่ย
คุณปลายฟ้าค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ยมากอกได้น้ำมันยิ่งชอบเลย
มีน้ำตาลทรายหน่อยไหม
คุณวันเพ็ญสวัสดีค่ะตุ้มโฮมมื้อนี้ฉลองครัวใหม่
นี่ค่ะ ไม่กระปุกนั่นแหละพี่ออน
ฮะ
ค่ะต้องขอขอบคุณ
กระปุกนี่นี่กระปุก
แอดยูโร
ใหญ่ๆนี่
ใช่ค่ะ
นิดติด
นะก็ขอขอบคุณคุณยูโรนะคะที่ เขาเรียกอะไรสมน้ำหน้าคุณเหรอ
สวัสดีค่
ฮะ
สมน้ำหน้าคุณเหรอ
ะ
ให้ความอนุเคราะห์
บอกมันได้
ค่อยซื้อหวยทำไมไม่ถูก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
น่าสนุกกินกันหลายๆคนมีความสุขดีค่ะ
ครับผม
เราจะมาดูการทำ
พี่หมูขาด
เมนูอาหารมื้อเย็นมื้อนี้นะคะที่
คุณอัศยุสวัสดีค่ะวันนี้มีแขกพิเศษสาวมนแอดชัยมาร่วมกินข้าว
เมนูอาหารมื้อนี้ที่ อบอุ่นแล้วก็แสนอร่อยนะคะ ฉลองเครื่องครัวใหม่ด้วยนะคะ
อาหารด้วยขอให้ อาหารมื้อนี้เป็นอา
นี่โอ้โหกินกันหลายคนก็จะมี
หารมื้อที่อร่อยที่สุดค่ะป้าคุณอาชียุสวัสดีค่ะ
แบบว่า คึกคัก กลับมาอีกแล้ว
แสดงโชว์ฝีมือกันหลายคนดีค่ะ
นี่เขาเรียกว่า มะละกอตัวเมีย
จะได้
อ้าวเหรอ เพราะว่า
รสชาติหลากหลายนะคะป้าที่บ้านจ้า
เพราะว่าเนื้อมันกลวงเนื้อมันไม่แน่นแล้วลูกมันป้อม
อ๋อ
เออ
คนป้อม
ถ้ามะละกอตัวผู้ลูกจะยาวๆเนื้อจะแน่นๆจะไม่กลวง
อ๋อ
เออ
แบบนี้แหละตำพอดีนะหมดลูกเลยเนาะ แต่ว่ามันเหมือน
ไอ้ กระเทยไม่ใช่ตัวผู้ถ้ามะละกอตัวผู้จะไม่มีลูกถ้ากระเท
นี่
เออ
ยลูกเนื้อจะแน่นจะกลวงจะอร่อยจะกรอบ
เออ เออ
อืม
ถ้าตัวเมียจะไม่อร่อย
เออ
แต่ว่ามะละกอก็เหมือนคนตำนะเหมือนคนสับนะป้อม
เดี๋ยว คิดผิดเราคาดเข็มขัดสั้นไปตอนแรกคิดว่าชมว่าสาวมนสวย ที่ไหนได้โอ้โห อันนี้ไม่เลยคนนี้
เออ
เอ้าหนูปลูกอยู่นั่นมันก็ไม่โตมันก็แค่อยู่นั่นแหละ
อื
สาวมน
ฮะ
ม
เจ้าไว้ใจสวแต่ละคนไม่ได้เนี่ยพูดอะไรนี่แบบประเภทแบบ
เออ
โอ้ยลืมไปบอกลุงวาง
เออ ลุงหว่างไปตลาดมา
คุณสักกรินนามวง
โอ้เขาไปกินตลาดมาแล้วอ๋อ
กินตลาดเลยเหรอ
นะคะขอบคุณนะคะ
เขาไปตลาดมา
กินด้วยกันบอก
กินตลาด
มา
กินด้วยกัน
เลย
ฉลองให้กับ
กินด้วยกัน
การ
หลายๆคนมันจะได้อร่อย
ซื้อสติกเกอร์ในสตรีมแบบสด
ไปเรียกเพื่อนแม่ไม่ดา
เออเดี๋ยวไปเรียกลุงหว่างก่อน
ครั้งแรกของ
ถึงแม้ว่าเพื่อนจะกินแล้วก็ไม่
ลุงหว่างไม่อยู่
ผู้ชมรายนี้กัน
เป็นไร กลับมาแล้วเขาไปตลาดมาแล้ว
เตรียมมานานแล้วนี่
ขอบคุณนะคะ
ไปตลาดมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
นะคุณ
วันนี้มีตลาดนัดกุดเรือคำ
ดีคุณป้า
อืม
ป้าแดงนะคะสวัสดีนะคะป้าแดงคุณ
ป้าผมทนายสักกรินครับค่ะ
วานีนะ คุณอะไรเนาะนี่
FC ทุกๆช่องนะคะเข้าไปก
ขอบคุณนะคะ FC ลุงป้า
ดติดตามคุณทนายสักกรินนะเพราะว่าช่องเขาโดนแฮ็ก
เราจะมีดกรีดปากโคกหมดมันเลยหมดขม
มี
โชว์ฝีมือเสือ
ไม่อีก
นี่นะคะ
เต็มเลยเก็บคู่มือ
เดี๋ยวเก็บ นับเบิ่ง นับเบิ่งก่อนจังมา
เออนับก่อนนะ
เอาถั่วลายเสือด้วยนี่
เออ
เออ
ถั่วแบบนี้ที่เสือเอามาปลูกอ่ะรอบรอบไอ้สระเนาะ
10 2
ไปในบ้านกับแม่ดาไม่อยู่ตรงนี้หน่อยดิ
4 6
กินเพื่อนหน่วย
ไหมอ่ะ
ไป
แบบ
8 20 22หน่วย
อยู่ให้หน่อยดิ
ทำไม
เด้อ
ไปอยู่
เนาะ
22 หน่วย
ตรงโต๊ะเขาหน่อยดิ
กินคนละหน่วยบ่เอ้ยกินคนละสองหน่วยบ่
อยู่ตรงไหน
โอ้ย เอามาให้ 22 หน่วยมื้อต้องได้
ไปอยู่ตรงโน้นกับทั้งสามคนทั้งเสือเนอะเสือเสือไปยืนตรง
44 หน่วย
ว้ายเอามาให้เป็นร้อยเลยมื้ออื่น
นั้นดิ ไปคนเต็มๆหน่อยดิ
คือปลูกถั่วนี่กันว่าบ่แซ่บ
กินทำไมอ่ะ
บ่แซ่บบ่แซ่บคือเบิด
เสือ
นะ
ไปยืน
นี
เบิ่ง
หนึ่ง
่
เบิ่ง
โห
สอง โอ้
ปลูกกันปลูกบักถั่วกับปลูกคือคนปลูกผักได้เด้อนี่
จะออกไปทำไมนะเสือ เสือไม่ฟังเลย
แตะแกนอยู่
อะไรนะ
เสือ เข้ามา
ไว้
แซ่บบ่แซ่บเด้อกินบ่เด้อ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
มากินน้ำกันบ่
เดี๋ยวป้าที่บ้านก็หนีอีก
โอ้ข่อยกินแล้วแล้ว
เดี๋ยวค่อยก็จะหนี
อ้าว
ก็ได้ โอ้ยสามมนก็หายอีก สามมนมานั่งกับเขาหน่อยดิสามมน
อะไร
เอียงมาทางเขาหน่อยดิ
มายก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 
ปอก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 
เออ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 โอ้ยสวยมากเลยโอ้โห โอ้โหสวยจริงๆนะ ขอบใจนะจ๊ะ ช่วยกันทำมาหากิน
ช่วยกันทำมาหากินตรงๆเลยเนาะ เราช่วยกันทำมาหากิน แทบหลาย
เสร็จหรือยังนะส้มตำนะ
โอ้โหข้าวก็จะสุก
เขาเพิ่งจะเด็ดพริกบอก
เสร็จแล้วเนี่ย
นับเม็ด
อ๋อ
ถาม
พริกอยู่นั่นแหละ
โอ้โห
หน่วยกับหัวอีกหน่วย
อันนี้ค่ะ FC คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC
นะตอนนี้สามนก็กำลัง ปาปะยาป๊อกป๊อกอยู่นะฮะ
โอ้ หอมมาก
อยู่อุ้ยหอมยั่วน้ำลายเลย
หอมน้ำมะนาวใช่ไหม ว้า
กินแล้วจะคิดถึง
อ้าวนะฮะคุณผู้ชมครับ
คิดถึงจริงๆ
1 ชั่วโมงแล
ไม่ได้ กิน้สีมือสาวมนมานานแล้วเนี่ยนะ
วนะฮะ ก็นะฮะสำหรับรายนี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนาะนะ1 ชั่วโมงแล้วนะครับผมนะ
ข้าวเหนียวกับทวนทวนอยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาส้มตำมาเร็วจะ